ไปดูด้านในนะครับ เข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็ ก่อนเข้ามาในห้องนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับไปข้าง ข้างในก็ประมาณนี้ ทั้งหมดประมาณกี่เตียงน้องนิว ฮะ ฝั่งละยี่สิบเหรอ อ๋อ ฝั่งละยี่สิบเตียงเนาะ
ละยี่สิบเตียง ถ้าเป็นฝั่งแบบนี้จะฝั่งละสิบเตียง จะมีอยู่สองล็อกก็คือสี่สิบเตียง
อ๋อ ครับ
เหงื่อรองเต็มเลย
<laughs> ร้อนเนาะข้างในนี่ร้อนเนาะ ครับ <coughs> เตียงสนามนะครับ ฝั่งนู้นยี่สิบฝั่งนี้ยี่สิบสี่สิบ สี่สิบเตียงนะครับโรงพยาบาลสนามตรงนี้ นะครับที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ ก็เป็นฉากกั้น ไว้นะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด มีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะครับมีกล้องวงจรปิด ทุกมุมเลยนะครับ เนาะ นี่นะครับก็ ช่วยกันขัด ทำความสะอาดอยู่นะครับ อันนี้ก็ กันคนละไม้คนละมือนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันก็ ภารกิจก็ สำเร็จลุล่วง ทั้งอสมนะครับทั้งพนักงานเทศบาลตำบลตองโขบนะครับ บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณนะครับ นะครับแล้วก็มีอาจารย์โรงเรียน มามอบไม้ถูให้ด้วย น้องนิวกำลังเตรียม ทำ <coughs> อันนี้ห่อทำอะไรครับน้องนิว
อันนี้ตัดผ้า ยางไปคลุมเตียง
อ๋อไว้ไปคุมเตียง คุมเตียงกระดาษเนาะ ก็ใช้แผ่นพลาสติกใสนะครับ ตัดยาวประมาณหกเมตรนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับพับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็ เอาไปเตรียมใส่เตียงไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีแผนกห่อ นี่นะครับ อ๋อทำเป็นชุดเป็นชุดไว้ใช่ไหม แล้วก็แผนกห่อก็ห่อเนาะ
ใช่ก็จะมีที่เขารอ
จะมีแผนกไล่ห่อ นิวก็จะเป็นแผนกตัด ตัดพลาสติกนะครับ
แสดงหก
<coughs> นี่นะค อันนี้ก็มาทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะจ๊ะ ครับอันนี้ก็ได้ชาวบ้านมาช่วยกันเยอะเลยนะครับ ชาวบ้านมาศรีนวลนะครับตำบล เอ่อตองตำบลตำบล ตำบลเบลอเฮา ตำบลตองโขบเนาะ นาศรีนวลอสมอสม นำโดยแม่บ้านผู้ใหญ่บ้าน อานาศรีนวลหมู่ไหนครับ นาดอยนาดอยนาดอยนาศรีนวลเนาะ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการเตรียม อันนี้ก็ห่อน้องน้อยทำเสร็จก็ จะมี แผนกห่อห่อเตียง คล้ายๆห่อกล่องของขวัญนะครับใช่ไหม หลักการเดียวกันกับการห่อกล่องของขวัญนะครับ เพื่อเป็นการรักษาสภาพ เตียงกระดาษนะครับ เนาะ ไม่ให้ยุบตัวแล้วก็ไม่ให้เปียก นะครับ เหมาะแก่การ นั่ง นะครับแล้วก็นอน นะครับ มีพัดลมนะครับมีพัดลม มี นะครับหมอน กระดาษทิชชู่สบู่ยาสีฟันครีมอาบน้ำ ไม้แขวนเสื้อขันตักน้ำนะครับ ก็ถือว่าครบครัน นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับเทศบาลตำบลทองโขบ โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณ แล้วก็อสม นะครับแล้วก็ บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับ <coughs> กาแฟกกอกของเราก็ เป็นมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับ เนาะเตรียมโรงพยาบาลสนามนะครับ ในยามวิกฤตแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันเนาะ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ เราถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนเลยนะครับ ที่เราจะผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปด้วยกันได้นะครับ นี่นะครับน้องนิวก็เตรียมอยู่ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับกำลัง เตรียม ถูแห้งนะครับฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นฝั่งผู้ชายผู้หญิงนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมถูกันอยู่ นะครับ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไล่เก็บไปทีละฝั่งทีละฝั่งนะครับ เนาะ นี่นะครับก็มาช่วยกันหลายๆทุกคนเลยนะครับ อันนี้เตรียมทำอะไรครับช่างครับ
กล่องให้อาหาร
ฮะ
เป็นโดมให้อาหาร
โอ้เป็นโดมเหรอ
ครับให้อาหาร
สำหรับแบบว่า
อาหาร
เตรียมสำหรับเตรียมอาหารเนาะ โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ
สำหรับให้อาหาร ป่วย
ผู้ป่วยเนาะโอ้โห
วางของข้าวไว้นี่
อันนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะ
ผู้ป่วยก็จะ
รับตรงนี้
รับตรงนี้
โอ้
นี่ก็จะเจาะรูอาหารด้านใน
จอรู เว้นระยะห่างกันเนาะ
ครับ
โอ้นะครับนี่ครับ ข้างนอกก็ ตัดยงตัดหญ้านะครับ ช่วยกัน หลายภาคส่วนเลยนะครับผม นี่นะครับคือน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับ เราอยู่ศูนย์ดูแลในชุมชนอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ เนาะนี่นะครับ ครับผม
ทำเป็นโดมให้อาหาร
อาหารนะครับอืม